ก้าวไกล1คนใช่ไหมคะที่กลายเป็นสสที่ตอนนั้นเมาแล้วขับแล้วก็แถลงลาออกไปแต่ว่าหลายคนก็อ้าวแล้วทำไมตอนรับรองยังมีชื่ออยู่ล่ะนะคะเดี๋ยวดูนะคะว่าทางด้านของเลขาสภาเนี่ยได้มีการออกมาชี้แจงกรณีที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสนั้นเหลือ 499 คน หลังจากที่ศาลนั้นได้แจ้งคดีณธีภัสร์ก้าวไกลเมาแล้วขับว่าคดีถึงที่สุดแล้วทำให้พ้นสภาพแล้วก็รอเลื่อนลำดับนะคะหลังจากที่ได้ประธานสภาแล้วค่ะวันนี้นางพรพิษเพชรเจริญนะคะเลขาธิการ สำนักงานสภาผู้แทนราษฎรนะคะได้ชี้แจงในกรณีของการปรับตัวเลขสสจาก500คนเหลือ 499 คนในขณะนี้ว่า สำนักงานเลขาธิการสภาได้ทำหนังสือถามไปยังศาลอาญามีนบุรีเพราะทราบจากข่าวว่ามีนางสาวณธีภัสร์กุลเศรษฐสิทธิ์สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลต้องคดีเมาแล้วขับวันนี้ได้รับหนังสือจากศาลอาญามีนบุรีแจ้งว่าคดีถึงที่สุดแล้วก็เท่ากับสิ้นสมาชิกภาพสสแล้วตามมาตรา 101 วงเล็บ 13 ดังนั้นจำนวนสสจึงลดลงซึ่งสำนักงานได้แจ้งกับพรรคก้าวไกลเป็นการภายในแล้วส่วนหนังสือแจ้งทางการจะแจ้งในวันนี้ค่ะ ส่วนการเลื่อนลำดับสสบัญชีรายชื่อลำดับถัดไปขึ้นมาแทนนางสาวณธีภัสร์นั้นจะต้องรอให้มีประธานสภาคนใหม่ก่อนโดยใช้ระยะเวลา 7 วันนะคะ นางพรพิษบอกว่าการที่เปิดประชุมรัฐสภาเนี่ยการเปิดประชุมรัฐสภาในวันที่ 3 กรกฎาคมนี้นะคะทางสำนักงานจะทำหนังสือแจ้งไปยังทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันพรุ่งนี้คือ 28 มิถุนายนเพื่อแจ้งรายละเอียดเกี่ยวกับรัฐพิธีโดยสำนักงานได้มีการซักซ้อมการเปิดรัฐพิธีและซักซ้อมการเปิดประชุมมาโดยตลอดซึ่งในวันที่ 4 กรกฎาคมเวลา 9:30 น.จะเป็นการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาค่ะ
ในเรื่องของการสิ้นสมาชิกภาพสสนี่แหละนะครับก็เป็นไปตามที่มีหนังสือจากศาลอาญามีนบุรีแจ้งมาถึงสภานะพี่จิ
ใช่ค่ะ
ก็เป็นที่ชัดเจนเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับซึ่งเอาล่ะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่าเรื่องนี้ถ้าหากเข้ามาเป็นสสก็ต้องถูกตัดสิทธิ์อยู่ดีนะแต่ก็มีการแสดงสปิริตในการที่จะลาออกตั้งแต่ตัวเองยังไม่ได้รับรองเป็นสส
ค่ะ
ถูกไหมฮะ ก็อาจจะรู้อยู่แล้วด้วยว่ายังไงก็คงไม่ได้เป็นเพราะว่าคดีมีคดีความติดอย่างนี้
อันนี้ ใช่ถูกต้องค่ะและอันนี้เป็นบัญชีรายชื่อก็เลยจะดูง่ายหน่อยก็คือขยับลำดับถัดไปขึ้นมานั่นเองนะคะ
ใช่ฮะแต่ว่านัยยะทางตอนนั้นก็คือเอาล่ะได้พูดถึงการแสดงความรับผิดชอบ นะฮะแต่อีกในใจหนึ่งก็น่าจะรู้อยู่แล้วไหมว่าคงไม่รอดหรอกยังไงก็โดนคดี
ใช่ ค่ะ
ก็ตัดสินใจลาออกตอนนั้นเลยทั้งที่ตอนนั้น
<laughs>
ยังไม่ได้รับการรับรองเลย
อ๋อใช่ที่บอกว่าอ้าวจะลาออกจากสสได้ยังไงในเมื่อยังไม่ได้เป็นสสใช่ไหม
ถูกไหม ตอนนั้นก็งง ใช่คือตอนนั้นเราก็งงกันนะเอ้า ลาออกจากการเป็นสส
ค่ะ
เอ้ายังไม่ได้เป็นสสไม่ใช่เหรอ นะ
ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันต่อไปเสียดายเลยใช่ไหมเจ้าตัวนะใช่ไหมคะ
เจ้าตัวเสียดายนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เอาล่ะบอกว่าจะไปผลักดัน
ค่ะ
เรื่องของกฎหมายที่มีการรณรงค์มาเรื่องสมรสเท่าเทียมเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ทำหน้าที่นั้นก็ไม่เป็นไรแต่ผมว่ามองว่าเป็นแง่ดีนะ
อืม ค่ะ อืม
ดีกว่าการที่คุณณธีภัสร์เนี่ย
ค่ะ
นะ ไปต้องรับหนังสือรับรอง
อืม
ต้องมารายงานตัวสสวันนี้
ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ย ต้องบากหน้าไปประชุมสภานัดแรกถูกไหมฮะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องไปประกาศในที่ประชุมสภาอีก
ค่ะ
ว่านะขอลาออกจากสสแบบนี้
อืม
ดีที่หนังสือมาถึงก่อน
ตอนแรกเหมือนจะว่าจะเป็นอย่างที่แจ็คบอกตอนนั้นเหมือนกันนะว่าเจ้าตัวคือต้องมาก่อนแล้วก็ต้องมาแสดง
ใช่ฮะ ใช่ ต้องเข้าสภา
เออนั่นน่ะสิ
นะฮะดีที่หนังสือจากศาลอาญามีนบุรีเนี่ยแจ้งมาที่
ค่ะ
นะฮะสภาก่อนไม่อย่างนั้นนี่ก็ต้องทำตามกระบวนการนะแล้วก็ไปแจ้งลาออกในสภาว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ค่ะ อืม
คุณพรพิษเพชรเจริญเลขาธิการสภาเนี่ยยังพูดถึงเรื่องของหมายกำหนดการรัฐพิธีเปิดประชุมสภานะครับในวันที่3กรกฎาคม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จ พระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินมายังสภาด้วยนะครับพี่จิ
อืมค่ะ
ในเวลา 17 นาฬิกาซึ่งวันพรุ่งนี้ครับทางสำนักงานเลขาธิการสภาจะแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมถึงสมาชิกรัฐสภาด้วย ขณะที่สำนักเลขาธิการก็ได้เตรียมซักซ้อมเพราะเป็นงานพิธีสำคัญ อย่างไรก็ตามในวันที่3กรกฎาคมทางสำนักเลขาธิการเนี่ยนะครับขอร้องเลย
อืม
นะฮะขอความร่วมมือเลยนะครับว่า ข้าราชการที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย ให้ท่านทำงานที่บ้านไป
ค่ะ
ไม่ต้องเข้ามา แล้วก็ขอความร่วมมือสื่อมวลชนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย นะฮะเมื่อวานมีสื่อมวลชนผีไปแล้ว
ค่ะ
นะ ในวันที่3เนี่ยสื่อมวลชนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องนะไม่ได้มีหน้าที่การงานที่จะต้องเข้าสภาท่านอาจจะประจำอยู่แหล่งอื่น
ค่ะ
หรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงเนี่ยนะฮะงดเข้าพื้นที่รัฐสภาด้วยนะครับ คุณพรพิษบอกว่าอย่างไรก็ตามสำหรับการประชุมสภานัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาจากการประสานไปยังทุกพรรคการเมืองเว้น2พรรคจะมีการนัดประชุมในวันที่4กรกฎาคมเวลา 9:30 น.อันนี้คือการเลือกประธานนะ โดยได้พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยฐานะที่เป็นสสอาวุโสสูงสุดจะทำหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมชั่วคราวนะครับเข้าซักซ้อมในการประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พร้อมอย่างเต็มที่ครับ
อืม ค่ะ